โอ้โหบังเอียดก็ได้น้ำปืดบังลัน
Sorry ass D J.
โยวัสบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้เรามาหมายลับ ตัวใหญ่ดำปืดไปดูกันว่าจะได้กี่ตัวฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามไปกันเลยบางลันลันทุกคีเบยยะยะบางจาว่าเฮ้ไป
ดักไหนก็ได้
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าบางลันจะได้ตัวเหมือนเขาบางหมัดหรือเปล่า เพราะบางเอียดเล็งไว้ตรงนู้นไม่ใช่เล็งตรงนี้ตรงนี้บางลันเล็งนะ
ไม่ดูไม่ดูเฉย
ไม่ต้องดูบางลันตรงนี้ปังกันแน่มึงเห็นป่ะ
ๆนี่
เออ เอาละฟอง เนี่ยฟองนี่ เด้ฟองมานั่น ฮันน่ะ เรียบร้อย เออทุกคนบางลันไม่ได้ฟอง
นี่ฟองเหรอ
ใช่ บางลันไม่แลฟอง บางเอียดแลฟอง จริงเหรอใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลยมีถุงหรือยัง มีถุงหรือยัง สวยเยี่ยม คนตุ๊บเลย พาตำปันพาตำปัน เอาไปโอ้โหไข่เต็มเลยเอา โอ้ยนู้นตรงนู้นไม่น่ามีมันเหรอนู้นตรงนู้นก็น่ามี มีเต็มฟองแล้วแต่ว่า ดูบังเอียดก่อนนะ ในเบอร์ เบอร์ เอฟ ซี ไม่รู้เรื่อง เอฟ ซี จุดนี้ไม่รู้เรื่อง บางนั้นทุกคลิป มาดูดู ตัวปลอมตัวปลอม ตัวปลอมตัวปลอม โอ้โหปลาช่อนพีบางนั้น ปลาช่อนพีเลยบางนั้นตรงนี้ ปลาช่อน ได้อยู่ มึงเห็นได้ปลาช่อนพีบางนั้น น้ำปื้ดเลยบางนั้น โอ้โหมึงเห็นก็ได้น้ำปื้ดบางนั้น เฮ้ย ได้น้ำปื้ดทุกคน ใส่น้ำก่อน ก็ได้น้ำปื้ดทุกคน นี่คน นี่คนเห็นได้ ปื้ดไปทางไปทาง อืม มีปริงแน่นอน อืม อืม มึงเห็นลงน้ำลึกแล้วมึงนั่น โอ้โหดำปืดมึงนั่น ดำปืดทุกคน ฮะ นี่คนดำปืดไหม นี่คน ทุกคน อือหือดำปืด โอ้โหแต่ว่าที่นี่ปลิงเยอะจริงแต่ว่า โอ้โหดำปืดหลังลัน ปืดหลังลัน นี่ทุกคนปลิง ปลิงก็เยอะ ไม่ได้เลย ปลิงก็เยอะ ไม่ได้เลยบางนั้น ยังเห็นได้บางนั้นน้ำปืดเลย เบือชะแตกมันทุกหน่วยเลยบางนั้น พวกนี้มันทำพือว่าเห็นชะแตกหมด นั่นไงทุกคนพ่อพันแม่พัน แม่พันทุกคน ใช่ใช่ใช่แตกมันนั่น พ่อพันแม่พันแล้วปลิงก็ขอบเป็นไงแล้วทุกคน อือหือ ปลิงขอบ ปลิงจริงปลิง ได้หน้าดำปืดแน่ โอ้โหดำปืด จริง อืม ดำปืด ดำปืดบางนั้นมีปลิงด้วยบางนั้น ดำปืด บางนั้นดำปืดบางนั้น โอ้โหดำปืดบางนั้น เนี่ยแต่มันบางนั้นไม่มาฝั่งนี้ทีอะ ทำไมบางนั้นตักอยู่แต่ฝั่งนั้น เอ้ยบางนั้นดำปืด เงี้ยเจอวอดบางนั้น เงี้ยเจอวอดเนี่ย บางนั้น ปลาวิ่งเลยแล้ว โอ้โห โอ้เนี่ยทุกคน ได้มาได้มา ได้มาทุกคน อืมปลาหล่น โอ้บางนั้นปลาศูนย์ โอ้บางนั้นปลิงควาย อือหือปลิง ปลิงโคตรเยอะบางนั้นที่นี่ โอ้โหดูทุกคน ได้เยอะไหมว่าปลิงโคตรเยอะจริงบางนั้นเออ อะไรครับพี่ ได้ครับเอาปลิงไหมพี่ ตัวใหญ่ใช้ได้เลยปลิงพี่ โอ้โหมีแต่ปลิงตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อือหือ โคตรปลิงทั้งเพเลย เยอะจัด
ได้ดำปืดยัง
นี่ไง ดำปืด แต่ปลิงก็เยอะดำปืดกันนะ เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้หลุดตรงนี้ เมื่อกี้หลุดตรงนี้ตัวตัวสวยเลย ยิง
ดำปืดไหมบังเอียด
หน้าดำปืดเลย หางไปโพด้วยเออ นี่ ข้างนอกหางไปโพเลย เฮ้ยปลิงกลับแล้วพี่ เฮ้ย ดำปืด มันได้ไหม จริงเด็ดไหมเด็ดไหม โห บางนั้น ตึงตึงตึง ตึงเปรี้ยเลย เปียกแบบนี้ตึงเปรี้ยเลย ครับผม เฮ้ยไปไหนไปรุ่น ไม่ค่อยได้อะไรพี่ อุ้ยหมดนั้นได้โปเกเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เห็นตัวเล็กไปเลยมันนั้นฝั่งนู้นตัวใหญ่กว่าอันนี้ตัวเล็ก แต่ว่าปลิงนี่มันดู อันน่ะ
โอ้โห
โอ้โห เกาะทุกรูของนั้น จริงเหรอได้ได้ นี่เลยไหมเข้าไปเลยเลยดิ เฮ้ยมันนั้นจีน โอ้โห หน้ามีตรงนี้หน้ามีปลิง อือหือมึงเห็นว่าจำหมดแล้วนั่นเหรออะไรตรง ได้พอทีแกงครับ เฮ้ยอยู่ในถ้วยนั้นไหมตรงนั้น มามีไหมในถ้วยนั้น งานในถ้วยนี้มีไหมปรับเข้าไป เฮ้ยไม่มีตรงนั้น เฮ้ยมันนั้นมีวอด ไงเจอวอดตรงนั้นจริง ได้ไหมตรงนั้นวะ เฮ้ยจริงตรงนั้นตรงนี้มีวอดเมื่อกี้ มีครับเนี่ยมันตักอยู่ จริงเหรอ เฮ้ยทำไมกับเมียไม่ดำปื้นเลยอ่ะ หมดแล้วสา หมดแล้วอะไร อือ เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวปืด
เหนื่อย ปิงทั้งเพเลยอ่ะพี่ปิงเอาปิงไหมพี่ เหลือเชื่อเลย เหลือเชื่อเลยปลามอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วเนอะ
อย่าดูนะปืด
โอ้ยบังลัน ใช่
มาเฟียบังเอียด
บังลันลั่นทุกคลิปขี้แต่ป่ะ ครับผม โอ้โห เต็มคาราเบลเลยทุกคน หมดปลาแล้ว
ปืดแล้วเอียด
จริงเหรอ ไม่ใช่เลยมั้งบังลัน ไหน
ไม่ดำเดี๋ยวตอนนี้แต่ว่าได้อยู่
เฮ้ยอะไรวะ บังลันขี้ช่อหรือเปล่า ทำไมมันเข้าแต่กล่องบังลันวะ เอ้ย รอตัวนั้นบังลันไหนดูดิ
เจ้าเนาะไงเนาะ
มันโผล่มาเลยมัน ของแท้บังลันเอาไป ปิดคลิปดีกว่า
ขอบคุณครับ
ตรงนี้เต้านี้ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก่อนจะเป็นไงปิ้ง